สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ สิบ นาทีคดีดังกับดิฉันวราศินีสิงห์สุวรรณค่ะ กลับมาพบเจอกันนะคะทาง RMUTP Live ซึ่งผลิตรายการโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครค่ะ รายการ สิบ นาทีคดีดังนะคะ เป็นรายการที่รวบรวมคดีดังๆทั่วทุกมุมโลกค่ะ มาฝากให้แฟนๆได้ติดตามรับฟังกัน ซึ่งวันนี้นะคะ ฝนจะพาคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะ เจาะลึกเรื่องราวที่น่าสนใจรอบโลกเกี่ยวกับคดีอาชญากรรม ซึ่งวันนี้นะคะจะพาทุกท่านย้อนกลับไปเมื่อเกือบสองทศวรรษที่แล้วค่ะ กับคดีสะเทือนขวัญที่เกิดขึ้นณประเทศญี่ปุ่น คดีที่ทำให้คนทั้งโลกนั้นต้องหันกลับมาจับตามองเกี่ยวกับเรื่องของการตามล่าความฝัน การดำเนินชีวิตนะคะที่อยู่ต่างแดนว่ามันปลอดภัยหรือไม่ คดีนี้นั้นเป็นคดีฆาตกรรม หญิงสาวคนหนึ่งที่เธอมีชื่อว่า Lindsay Ann Hawker ค่ะ Lindsay Ann Hawker นั้นเธอเป็นหญิงสาวชาวอังกฤษวัย ยี่สิบสอง ปีค่ะ เธอเป็นสาวไฟแรงคนหนึ่งที่มีความฝันในการที่จะเป็นคุณครูสอนภาษา เธอเป็นเด็กเรียนเก่งมากๆค่ะ ได้รับเกียรตินิยม เมื่อเธอเรียนจบแล้วเธอตัดสินใจเดินทางไปประเทศญี่ปุ่นในปี สองพันเจ็ด เพื่อไปทำงานในสิ่งที่เธอฝันเอาไว้ นั่นก็คือเป็นคุณครูสอนภาษาอังกฤษอยู่ที่โรงเรียนโนวาซึ่งเป็นโรงเรียนสอนภาษาชื่อดังในขณะนั้นค่ะ ลินเซ่นั้นมาพร้อมกับความมุ่งมั่นที่จะอยากสัมผัสกับประสบการณ์ในต่างแดน และเธอก็แบ่งปันความรู้ความสามารถของเธอนะคะ ให้กับลูกศิษย์ลูกหานักเรียนในประเทศญี่ปุ่น แต่ใครจะรู้ล่ะคะว่าความฝันของเธอนั้นจะนำพาเธอไปถึงจุดจบของชีวิตที่น่าเศร้าและก็คาดไม่ถึง ในวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันเจ็ด ค่ะ วันนั้นลินเซ่ได้หายตัวไปอย่างลึกลับ หลังจากที่เธอนั้นไปสอนพิเศษให้กับนักเรียนคนหนึ่ง โดยนักเรียนคนนั้นมีชื่อว่าทัตสึยะ อิชัยฮาชิ เขาเป็นหนุ่มชาวญี่ปุ่นวัย ยี่สิบแปด ปี ซึ่งเป็นหนึ่งในนักเรียนของเธอเองค่ะ การหายตัวไปของเธอในครั้งนั้นนะคะ ทำให้ครอบครัวรวมไปถึงเพื่อนร่วมงานต่างเกิดความกังวลเป็นอย่างมาก และแน่นอนค่ะว่าการหายตัวไปในครั้งนี้ไม่ได้มีแค่ความกังวล แต่มันแฝงไปด้วยความผิดปกติอย่างเห็นได้ชัด เธอหายตัวไปราว หก วันค่ะ จนกระทั่งวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมปี สองพันเจ็ด เจ้าหน้าที่ตำรวจญี่ปุ่นก็เริ่มสอบสวนอย่างจริงจัง หลังจากได้รับแจ้งความถึงการหายตัวไปของลินเซ่ พวกเขาติดตามเบาะแส ไปยังอพาร์ตเมนต์ของทัตสึยะ เมื่อตำรวจไปถึงที่นั่นค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือนายทัตสึยะนั้นพยายามหลบหนีอย่างบ้าคลั่ง เขากระโดดข้ามระเบียงเพื่อหลบหนีการจับกุม แม้ว่าตำรวจจะสามารถควบคุมตัวเขาไว้ได้ชั่วขณะหนึ่ง แต่เขาก็สลัดหลุดและหลบหนีไปได้สำเร็จทิ้งไว้เพียงแค่ความสงสัยและเงื่อนงำอันน่าสะพรึงกลัว หลังจากการหลบหนีของทัตสึยะนะคะ ตำรวจได้เข้าตรวจอพาร์ตเมนต์ของเขา และสิ่งที่พบต่อหน้าเป็นภาพที่ทำให้ทุกคนนั้นต้องตกตะลึงและสะเทือนใจอย่างที่สุด นั่นก็คือศพของลินเซ่ถูกฝังเอาไว้นะคะอยู่ในอ่างอาบน้ำที่เต็มไปด้วยส่วนผสมของดินปุ๋ยหมักและทรายวางอยู่บนระเบียงอพาร์ตเมนต์ของนายทัตสึยะนั่นเอง การชันสูตรพลิกศพนะคะยืนยันว่าเธอนั้นถูกมัดแล้วก็ถูกปิดปาก การเสียชีวิตของเธอเกิดขึ้นจากการขาดอากาศหายใจเนื่องจากถูกบีบคอ และนี่ก็คือโศกนาฏกรรมที่ไม่น่าเกิดขึ้นกับหญิงสาวที่มาตามหาความฝันในต่างแดน หลังจากการค้นพบศพนะคะตำรวจญี่ปุ่นก็ได้ออกหมายจับนายทัตสึยะในข้อหาฆาตกรรม แต่การจับกุมตัวเขากลับไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะ นายทัตสึยะนั้นหายตัวไปอย่างลึกลับ เขาหลบหนีการตามล่าของตำรวจเป็นระยะเวลานานกว่า สาม ปี ในช่วงนั้นเองค่ะ เขาพยายามเปลี่ยนแปลงรูปลักษณ์ของตนเองด้วยการศัลยกรรม ซึ่งเขาศัลยกรรมด้วยตนเองก่อนนะคะ ด้วยรอบแรกไม่ว่าจะเป็นศัลยกรรมริมฝีปาก ศัลยกรรมแก้มของตนเอง เขาใช้เข็มใช้มีดเนี่ยศัลยกรรมตนเองก่อน จากนั้นการศัลยกรรมครั้งที่สองของเขาเนี่ยเกิดขึ้นด้วยแพทย์ นั่นก็คือเป็นการศัลยกรรมพลาสติก ด้วยเหตุนี้นะคะทำให้เขานั้นหลบหนีสายตาของผู้คน หลบหนีสายตาของเจ้าหน้าที่ คดีนี้กลายเป็นข่าวใหญ่ที่ได้รับความสนใจอย่างกว้างขวางค่ะ ทั้งในญี่ปุ่นและทั่วโลก ทุกคนต่างเฝ้ารอว่าเมื่อไหร่ตำรวจจะสามารถจับกุมฆาตกรรายนี้ได้ และแล้วค่ะ วันที่ทุกคนรอคอยก็มาถึง ในเดือนพฤศจิกายนปี สองพันเก้า หลังจากที่นายทัตสึยะนั้นหลบหนีการจับกุมเป็นระยะเวลานานกว่า สาม ปี เขาถูกจับกุมได้ในที่สุดณสถานีเรือเฟอร์รารี่ในเมืองโอซาก้า การจับกุมตัวเขาถือเป็นความสำเร็จครั้งสำคัญของเจ้าหน้าที่ตำรวจของญี่ปุ่นค่ะ และก็นำมาซึ่งความโล่งใจนะคะ ให้กับทางครอบครัวของเหยื่อด้วย รวมถึงผู้คนที่คอยติดตามข่าวเรื่องนี้มาโดยตลอด ซึ่งถ้าถามหาเบาะแสนะคะว่าใครเป็นคนแจ้งความนะคะ การศัลยกรรมครั้งที่สองของเขานะคะ เกิดขึ้นโดยแพทย์ ซึ่งตัวแพทย์เองเนี่ยก็สงสัยเหลือเกินว่า เอ๊ะ ทำไมคนไข้รายนี้นั่นก็คือนายทัตสึยะเนี่ยถึงมีความประสงค์ที่อยากจะศัลยกรรมแบบปรับเปลี่ยนตัวเองโดยสิ้นเชิง พอแพทย์ตั้งข้อสงสัยนะคะ ก็เลยมาดู องค์ประกอบของหน้าเขาก็เลยพบว่านายคนนี้คลับคล้ายคลับคลากับฆาตกรที่ตำรวจนั้นตามตัวอยู่ก็เลยเอาหน้าปัจจุบันนะคะที่ทางแพทย์เนี่ยศัลยกรรมให้เสร็จแล้วเนี่ยก็ส่งให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็มีการไล่ล่าตามหาตัวจนในที่สุดเนี่ยก็สามารถไปจับกุมตัวนายทัศยะได้ในเดือนพฤศจิกายนปี สองพันเก้า นั่นเองหลังจากการจับกุมตัวนะคะแน่นอนค่ะว่านายทัศยะก็ต้องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนะคะการพิจารณาคดีของนายทัศยะเริ่มต้นขึ้นในเดือนกรกฎาคมปี สองพันสิบเอ็ด ที่ศาลแขวงชิบะนายทัศยะนั้นยอมรับสารภาพว่าเขาเป็นคนข่มขืนแล้วก็ทำให้ลินเซ่นั้นเสียชีวิตโดยอ้างว่าตัวเขานั้นไม่ได้ตั้งใจค่ะแต่ว่าเขาทำการบีบคอเธออยู่นานแสนนานเพื่อไม่ให้เธอนั้นกรีดร้องขณะที่เขากำลังลงมือข่มขืนเธอนั่นเองในท้ายที่สุดนะคะศาลก็มีคำสั่งว่านายทัศยะนั้นมีความผิดข้อหาฆาตกรรมและข่มขืนกระทำชำเราและเขาถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิตซึ่งนี่ก็นับเป็นการปิดฉากคดีสะเทือนขวัญที่ยาวนานอีกหนึ่งคดีของญี่ปุ่นค่ะคดีของ Lindsay Ann Hawker นั้นไม่เพียงแต่เป็นโศกนาฏกรรมส่วนบุคคลนะคะแต่ยังสะท้อนให้เห็นถึงความท้าทายและความอันตรายที่อาจเกิดขึ้นกับผู้ที่มาทำงานหรือใช้ชีวิตในต่างแดนโดยเฉพาะกับผู้หญิงที่ต้องอยู่ห่างไกลไกลบ้านไกลเมืองไกลกับครอบครัวแล้วก็ประเทศบ้านเกิดคดีนี้ยังเป็นเครื่องย้ำเตือนนะคะถึงความสำคัญของความปลอดภัยส่วนบุคคลและการตระหนักรู้ถึงภัยคุกคามรอบตัวเองค่ะคุณผู้ฟังคะการจากไปของ Lindsay Ann Hawker นั้นเป็นเรื่องน่าเศร้าแล้วก็เป็นบทเรียนที่สำคัญสำหรับพวกเราทุกคนค่ะหวังว่าเรื่องราวของเธอในวันนี้จะทำให้คุณผู้ฟังทุกท่านได้ฉุกคิดและตระหนักถึงสิ่งต่างๆรอบตัวมากขึ้นนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะรายการสิบนาทีคดีดังก็หมดเวลาลงแล้วก่อนจากกันไปนะคะฝากคุณผู้ฟังทุกท่านเช่นเคยค่ะถ้าผ่านมารับฟังแล้วฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานผู้ผลิตด้วยนะคะรวมไปถึงคุณผู้ฟังท่านใดนะคะที่ต้องการติดตามรับฟังข่าวสารความเคลื่อนไหวต่างๆของทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครก็สามารถติดตามผ่านทาง Facebook RMUTPFB รวมไปถึงเว็บไซต์ อาร์ เอ็ม ยู ที พี ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะคะวันนี้หมดเวลาของฝนแล้วค่ะกลับมาพบเจอกันได้ใหม่ใน episode หน้านะคะสวัสดีค่ะ